แล้วก็ หนึ่งหมื่น follower นะคะทุกคนนะพระอาจารย์ก็บอกว่าพระเจริญพรบ่าวแอดแฟนเพจนะคะก็ได้ไปไปดอนคาเห็นก็เคยเห็นนะคะแต่ว่าป้าไก่ก็ยังไม่เคยเข้าไปนะคะแถวดอนคานะก็จะมีคนนั่นแหละเอ่อเอ่อเรียกว่าลาวโซ่งบ่าวแอดจวดจวดทัศนีสายบุญยังอยู่กับเรานะส่งหัวใจมานะคะดอกหัวใจดวงใหญ่มาให้ป้าไก่เลยนะคะพระอาจารย์บอกสวัสดีค่ะพี่แม่พี่ทองพูนนะคะแล้วก็คุณทองพูนบอกสวัสดีคุณทัศนีสายบุญคุณอินบอกทำอย่างมีความสุขนะครับถูกต้องนะคะคุณทัศนีนะคะเมื่อคืนป้าไก่ก็ไม่ได้ไปหาใครหรอกเนาะเมื่อคืนนี้ก็ เพลียๆก็เลยหลับหัวค่ำเลย <laughs> จังหวัดเล็กๆนะเขาเรียกว่าเป็นอู่ข้าวอู่น้ำแล้วก็อยู่อยู่ไม่ห่างจากกรุงเทพไม่ห่างจากพระนครศรีอยุธยาแล้วก็ติดต่อกับจังหวัดอ่างทองก็มาแล้วสวัสดีครับป้าไก่คนใจดีสวัสดีค่ะน้องจิตคนสวยนะคะวันนี้ไปเที่ยวไหนมาจ๊ะไปเจอกันกับป้านกแฟนเพจนะคะบอกสวัสดีค่ะคุณลำดวนนะคะลำดวน ลำดวนถิ่นฐานหรือว่าลำดวนคำเชื่อทั้งสองลำดวนเลยก็ได้นะคะพระอาจารย์ก็บอกว่าเจริญพรโยมไก่นะว่าพรนะคะ <coughs> ผมตอบกลับกับคุณสุทธิรักษ์นะคะ คุณพิงเฟรชก็เป็นเป็นคนเดียวกันลากคนเดียวกันกับ คุณสุทธิรักษ์นะคะคุณก็ น่าจะ รออีกนิดนึงนะคะใจเย็นๆนะอย่าเพิ่งถอดใจเด้อก็ทำไปเรื่อยๆนะคะการไลฟ์สดก็ ทักทายพูดคุยกันได้นะคะที่รักจ๋านะคะก็ เอื้อยหนิงก็นมัสการพระอาจารย์นะคะพระอาจารย์ของเราก็ มาได้ทุกวัน ในยามเรานั่งข้างกันอายบอกคนทางบ้านจังได้ซองนี่มันมีมนต์ขลังนะอ่านฟังโฟกซองอะฟังแล้วมีความสุขนะเขาก็จะร้องเพลงไปนะคะมีความสุขมากๆได้ไปฟังเพลงบ้านคุณอิน น้องจึงหูจากความจริง ลอยมาจีบฟรีทั้งที่มี เอาตอบกลับกับคุณบีนะคะ ใครเข้ามาแล้วที่เข้ามาได้ลงมาได้ก็ลงมาทักทายกันก่อนแล้วค่อยเป็นนั่งอยู่ข้างบนนะ <laughs> ขอบคุณมากๆเลยนะคะสมุทสุขอ่ะป้าไก่ก็ยังโอ้ยคิดถึงเพื่อนๆจังเลยเนาะอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็ ใจเย็นๆนะคะคุณสวัยน้องจอยนะคะและคุณล้นเลอะนะหลายๆบ้านขอบคุณมากๆเลยนะคะขอให้ทุกคนก็มีความสุขในการเป็น creator ในการส่งงานส่งคลิปนะคะไม่ต้องซีเรียสนะคะทำให้มีความ เข้ามาทักทายเจ้าบ้านสักหน่อยหนึ่งนะคะ <laughs> แล้วค่อยขึ้นไปนั่งนะคะมาทักทายกันก่อนนะคะทุกคนจ๋า <coughs> คือพื้นทรายที่โอบทะเลไว้ กาแฟให้ก๋วยเตี๋ยวมา <laughs> เสิร์ฟก๋วยเตี๋ยวมานะคะพระอาจารย์อรุรัตน์ก็ขอตัวเดินทางต่อได้ค่ะพระอาจารย์คุณพิงบอกไลฟ์สดป้าไก่ค่ะค่ะทุกคนจ๋านะคะ creator ของเราก็ต้องการนี่แหละการมีปฏิสัมพันธ์เนาะนะคะเราไปบ้านเพื่อนเพื่อนมาหาเราเราก็ ปลอดภัยนะคะขอบคุณมากๆที่แวะมาส่งกำลังใจนะคะมีธุระก็ไปนะคะไม่เป็นไรเนาะนะคะเพราะว่าเราเองก็มีเพื่อนเยอะนะคะเพื่อนสุขแล้วเราก็จะมีความสุขนะคะทุกคนนะขอบคุณและสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีทำให้เราเพลิดเพลินทำให้เรามีความสุขในการได้รับฟังเนาะถึงเราร้องเองเราก็มีความสุขไม่รู้ว่าคนฟังมีความสุขหรือเปล่าแต่ถ้าอายุผ่าน จะมีเพียงฉัน และเธอตราบนานเท่านั้นมีรักในใจพระเซนยินดีต้อนรับแม่ใหญ่เพนนะคะแม่ใหญ่เพนก็มาส่งกำลังใจให้ป้าไก่ขอบคุณมากๆเลยนะคะชีวิตนี้สู้เพื่อลูกบอกคุณเดือนจ๋าไปค่ะมาสักพักหนึ่งแล้วแต่หนูไม่ได้ทักทำงานอยู่โอ้ได้นะคะน้องป๋อมแปมขอบคุณมากๆเลยนะคะป๋อมแปมนะคะ นะคะแล้วก็มีป๋อมแปมสองคนนะป๋อมแปมวิสันสยาแล้วก็น้อง เพื่อยืนยันตัวตนแล้วก็เพื่อ เปิดค่าหายปลายทางแล้วเราเราจะหยุดเหมือนเราเหมือนเราเรียนจบ เรียนจบปริญญาจบมาก็ต้องมางานมันก็ต้องหางานทำใช่ไหมทุกคนมันก็มันก็เป็นแค่สวัสดีจ้านะคะทักทายกับคุณรัฐของเรานะคะทุกคนจ๋าก็ เอ่อเนาะส่วนมากก็ก็มีผ่านแล้วบ้างหรือว่าก็ก็ก็ทักทายกับยายลำดวนหมอลำของเรานะคะหมอลำฝ่ายหญิงนะคะ <laughs> แล้วอีกคนหนึ่งที่เอ่อยังไม่มาเนาะหมอลำฝ่ายหญิงคนหนึ่งที่เปิดคนธรรมดา <laughs> ย่านเจ็บอีกคนย่านโดนเป็นธรรมชาติดีถึงชอบมากจัดรายการได้สุดยอดมากที่สุดในโลกว้าวขอบคุณมากๆเลยนะคะคุณพิงนะคะก็นี่แหละค่ะแบบบ้านๆแบบแบบเส้นใหญ่ นะคะแบบอันใหญ่แบบเป็นแท่ง น้องจอยบอกลูกปัดใช่ใช่ลูกปัดใช่ใช่มันจะมีอีกอีกอย่างหนึ่งที่เป็นเม็ดรายการดีมากค่ะขออนุญาตนะคะขอบคุณมากเลยนะคะคุณพิงนะคะคุณพิงคนสวยของเรานะคะป้าสุพิษบอกพอพอมาลำดวนถิ่นฐานก็มานะคะไหว้จะปักไก่นะคะในนี้มีสองลำดวนนะคะมีลำดวนถิ่นฐานกับลำดวนคำเชิดนะคะแล้วก็น้องจอยก็บอกว่าสวัสดีค่ะคุณคุณศักดิ์ศรีบอกรักแฟนเพจรักแฟนเพจสวัสดีครับนะคะแล้วก็คุณรัฐบอกว่ายายนางกอดค่ะนะคะคุณทองพูนบอกสวัสดีค่ะคุณรัฐนะคะ กราบสักการะนะคะบ่าวแอนบอกสวัสดีคุณสุพิษสวัสดีครับทักทายกับป้าพิษของเรานะคะก็จังหวัดสุพรรณบุรีก็เป็นเพื่อนนะคะทุกคนนะอ่าพริ้งพริ้งก็บอกว่าคุณบุญเชื้อไปกอดท่านมาแล้วค่ะอโลคยาปรมาลาภาการไม่มีโรคเป็นลาภอันประเสริฐดาวสวัสดีสพเพเหระคุณอินบอกว่าอะไรเมื่อกี้ คุณอินบอกว่าสวัสดีเพื่อนๆทุกคนครับนะคะแล้วก็ป้าสุพิษบอกสวัสดีค่ะคุณจิตนะ มูลฤดูดอกคูณบานเหลืองตระการ สายทานแม่มูลไหลผ่าน creator ที่น่ารักทุกท่านนะคะ พบกันเช่นเคยนะคะ ป้าไก่ Channel นะคะทุกคน เชื่อนะคะ คุณสุพิษก็บอกสวัสดีค่ะคุณอินคุณบุญเชื้อบอกสวัสดีค่ะคุณจิตนะคะและคุณอูบอกว่าสเพและกับยายดาวสวัสดีค่ะนะคะและหล่นหาย แบ่งชีวิตให้เขาแล้วเขาก็พามันจากไป เวลาเขาเขาจะมีเขาเรียกว่า ยุทธหัตถีนะเขาจะมีงานยุทธหัตถีเขาจะมีการแสดงนั่นแหละเกี่ยวกับช้างเกี่ยวอะไรอย่างเงี้ยเราคุณนภพรบอกสวัสดีค่ะคุณศักดิ์ศรีนะคะแล้วก็พระอาจารย์บอกว่าแบบนี้คงได้นอนรอฟัง <laughs> ลำดวนคำเชื่อบอกสวัสดีค่ะลำดวนคุณศักดิ์ศรีรับชมอยู่จังหวัดอะไรคะคุณศักดิ์ศรีคุณทองพูนเชื้อมีแรงคุณแมวของเรามาแล้วสวัสดีครับป้าไก่น้องตูนก็บอกกล่าวนมัสการพระอาจารย์คุณอยู่ก็ทักทายกับป้านกนะคะยายุก็บอกว่าพิงเฟรนช์ทักทายค่ะป้านกบอกกำลังขับรถกลับบ้านค่ะป้าไก่ขับรถดีๆนะป้านกนะเดินทางปลอดภัยนะคะขอบคุณมากๆที่แวะมาส่งกำลังค่ะเป็นเกษตรกรเนาะคุณดาวสตาร์ไทยแลนด์บอกฟังไปยาวๆจ้าออกมาซื้อของได้ได้นะคะแต่ก่อนเป็นตำบลเดี๋ยวนี้เป็นอำเภอที่นั่นนะคะลาวโซ่งเยอะนะคะสุพรรณบุรีนะคะยายุกับแมวแมวก็ทักทายกับชีวิตนี้สู้เพื่อลูกนะคะก็ทักทายนะคะ Hello my friend Dinesh <laughs> Parik from India นะคะก็บอกให้ speak English อ่าน้องตูนน้องตูนตูนมาส่งกำลังว่าน่าจะเป็นที่เน็ตเนาะนะคะคุณอูก็บอกว่าสวัสดีค่ะคุณอินคุณอินของเราก็ อ่าเป็นนักร้องนะเล่น folk song เล่นอะไรนะ เป็นของเก่าแก่นะของสุพรรณบุรีนะเขาเรียกว่าอะไร นั่นแหละสวยไหมน้องจอย <laughs> ไอ้มีเมียแล้วยังหาเรื่องเซลมาแอวใจให้กัน มาอยู่กับน้องนานๆดอนคาเห็นก็เคยเห็นนะคะแต่ว่าป้าไก่ก็ยังไม่เคยเข้าไปนะคะแถวดอนคานะก็จะมีคนนั่นแหละเอ่อเอ่อเรียกว่าลาวโซ่งไกลไม่ห่างเลยแค่เพียงกลับมาสนใจ ตัวเองคุณบุญเชื้อก็ทักทายครับคอยพัดพา คอยซัดทะเลเข้าหา หาดทรายแห่งนี้ดันป้าไก่ Channel คุณอู๋ก็บอกว่าดีใจค่ะได้นั่งเวที <laughs> วันนี้ you are the first person <laughs> ขอบคุณมากๆเลยนะพระอาจารย์ไปกับกับคุณศักดิ์ชัยนะคะจับไม้จับมือกันได้นะคะ พระอาจารย์อรุณรัตน์บอกว่าแถวบ้านใหม่ดอนคานักร้องเยอะใช่ใช่บ้านใหม่ดอนคาก็จะอำเภออู่ทองนะคะก็จะคะ คุณทองพูนสวัสดีครูวินะคะ คุณศักดิ์ศรีก็บอกว่าสวัสดีครับ คุณก่อมจิตคุณทัศนีบอกสวัสดีคุณรันจวน คุณอินบอกว่าส่งออกไปไกลแล้วป้าไก่หนูก็ทักทายกับป้านกนะคะยายุก็บอกว่าพิงเฟรนช์ทักทายค่ะป้านกบอกกำลังขับรถกลับบ้านค่ะป้าไก่ขับรถดีๆนะป้านกนะ เดินทางปลอดภัยนะคะ ขอบคุณมากๆที่แวะมาส่งกำลังใจขอบคุณกำลังใจนะคะ น้องตูนชยนัทนะคะยายนางบอกกอดค่ะ คุณทัศนีคุณศักดิ์ศรีก็บอกสวัสดีครับ เพื่อนๆทุกคนทุกท่านรอบห้องนะคะ คุณศักดิ์ศรีนะคะลำดวนถิ่นฐานก็มานะคะไหว้จะป้าไก่นะคะ ในนี้มีสองลำดวนนะคะ มีลำดวนถิ่นฐานกับลำดวนคำเชิดนะคะ แล้วก็น้องจอยก็บอกว่าสวัสดีค่ะ คุณด้วนนะคะ คุณโอสายเมาสวัสดีทุกท่านครับ คุณลำดวนคำเชิดบอกฮักฮักกอดกอดยังอยู่ไลฟ์สไตล์ในญี่ปุ่นบอกสวัสดีลำดวนจ้านะน้องเป็นนางรองเหมือนชื่ออำเภอหรืออาย รถข้าวขาหมู